ก็ไม่รู้สิ
กล่องจุ่มน้องหมีเนยกล่องจุ่มน้องหมีเนยกล่องจุ่มน้องหมีเนย
น้ำหมีไง จุ่มน้ำหมีไง
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่ไม่รู้สั่งอะไรไปหลายวันแล้วเนี่ย
ต้องจุ่มน้ำหมีเนยหัวไม่เคยถึงน้ำหมี
มันคืออะไรนะ
เย้
ไหนดูสิ
ไม่มีเนย
นี่ไงกล่องจุ่มน้องหมีเนยจริงแม่บอกว่าไม่ใช่อ่ะ
เย้ โอ้ย
เอาแม่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไหนยกดูสิ
เฮ้ยมีเคเป็นนี้ด้วยเหรอ
มีเนยลูก
เฮ้ย เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วย
ไหนจะแกะอันไหนก่อนลูก
เฮ้ย อันนี้ก่อนค่ะยกเซตก่อน
ใช่ ใช่
ไหนเออ
มันทำแบบนี้
ไหนลูกอ๋อต้องอย่างนี้สิคะนี่อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
ทำไมอันนี้เป็นสีชมพูและอันนี้เป็นสีเขียวเรา
คนละอันไง
อ๋อคนละกัน
ไปะไอรินเลือกจุ๊บ
ใช่ไหมไหน
พี่เอาตรงนี้
ชื่อไอแลตัวนี้
แกะเลยไอรินอยากได้ตัวไหนบอกก่อน
โอ๊ย อยากได้ตัวนี้เนี่ย
อยากได้ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
โอเคแกะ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 
น่า
แกะแกะสิโอ้โหตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้น
มีเนย
มันแกะไงอะเนี่ย
ฮะ
โอ๊ยเก่งไงอะแม่
ค่อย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็น
ไหนไหนไอรีนลุ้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 นไหนตรงไหน
นี่ตัวนี้นะอันนี้ว่าอยากได้อยู่พอดีเลยว่าได้ตัวที่อยากได้
ดูซิมันจะซ้ำกันไหมลูก
อืมค่ะน้อง
นี่ค่ะได้ตัวที่อยากได้ด้วยค่ะ
เอ้ยไม่ได้อ่ะ
ไหนดูอ๋อค่อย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 
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยแม่จะบอกอะไรให้
เอ้ย นี่
ให้มันมีการดด้วยเหรอ
มีการด้วยน้องดูของนี่โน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 นี่ของไอวา
ไม่หนูอยากได้ตัว
นี่เอา
แม่
หน้า
มาตั้ง
แม่เห็นตรงนี้ไหม
ไหน อ๋อ มันเปิดไฟได้ใช่ใช่
เฮ้ย
ไปตั้งในห้องนอน
เฮ้ย
เออเออใช่ไอรีนยังอันนี้เอามา
ขอปิดก่อนนะ
เฮ้ย
รีบปิดด้วย
ปิดก่อนปิดก่อน
รีบได้ตัวที่พี่ชอบอ่ะ
เออก็ไม่เป็นไร
เอามาตั้งไว้ตรงนี้เอามา
เดี๋ยวไม่ชอบเหมือนกัน
เอวาเอวาปิดยัง
ตั้งไว้ค่ะ ปิดแล้ว
ปิดไปก่อน
เอาการ์ดมา
ได้
เอาการ์ดไหนคะ
เปิดประตู
นี่ของน้องเหรอคะ
อ่ะต่อไปเลือก พี่เอาอันกลางเหมือนเดิมไอรินต่อไปเลือก
อ่ะเอากล่องมาเอากล่องมา
ยิงเอาอันนี้เหมือนกัน
ว่าอยากได้หน้ากล่องมาก
ใช่ก็อยากได้หน้ากล่องเหมือนกันนะ
นะ
เฮ้ย มันมี secret อยากได้ secret ถ้าเกิดว่าพี่เปิดมาได้ secret
ถ้าเกิดได้สีเค้กนะ
แล้วจะยังไงคะที่เขียนมาเติมตอนไหนอะ
ว้าว
เฮ้ย เอวะ
อย่าบอกนะว่าตัวอะไรเนี่ย
ฮะลองวางสิ
แดงแดงแดงเฮ้ยเฮ้ย
เน
เฮ้ย
นี่นี่ตัวนี้
เอ้ ยอยากได้ตัวนี้อ่ะ
เอาแต่งไหมลูก
โอ้โหนึกว่าตัว secret แต่อันนี้มันหลุดมันหลุด
เฮ้ยเอวา
ไหน
นึกว่าได้ตัว secret อะ
เอวาได้ตัวนี้
อืม
อลิได้ตัวหน้ากล่อง
อืมใช่
แม่มันซ่อมไม่ได้อะ
อยากได้ตัวหน้ากล่องพอดีเลย
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ไหนหน้ากล่อง
ไหนไหนนี่ไง
การ์ดไอวาล่ะ
เฮ้ย
การ์ดไอวาหาไม่เจอ
มันไม่ชอบอ่ะ
เอามาละมาละ
acting เยอะไปบอกลูกไหนปิดก่อนปิดก่อน
เฮ้ย เนี่ย
เอาปิดก่อน
จะไปอันนี้บ้าง
ไหน
อืมเอา
ฉันได้อันนี้
คะ
สุดท้ายของพี่
กล่องสุดท้ายของไอรีน
จะได้ secret ไหมเนี่ย
นี่
เดี๋ยวพี่ไอรีเอะ
โอ้โห ไม่ทันได้ลุ้นเลย
อะไรอะเห็นกล่องเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ เนี่ยแม่อะไรอยากได้ตัวนี้อ่ะ
มันลายหล่น
ไม่เป็นไรเล่นด้วยกัน
อยากได้ตัวดีพอดีเลยอะเอวาน่ารักอะ
เราไป
เออ ก็เล่นด้วยกันได้ไง
อยากได้หดตัวนี้พอดีเลย
เอวาระวังหล่นแตกนะลูก
ให้ได้ตัวเหมือนที่เอวานะ
เออเอวาระวังหล่น
ตัวนี้
อยากได้ตัวที่เอวา
แตกนะ อะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
มาน้องมาวางนี่เหลืออีกสองกล่อง
ไม่เป็น
ดูซิมันจะเป็นยังไง
นี่ไงคะ
เอวาระวังแตกนะลูก
เฮ้ย อันนี้มันอันนี้เป็นแบบแบบนี้เหรอเฮ้ย
ไอรินพี่ขอเลือกก่อนได้ไหมเฮ้ยไอรินพี่มาจับก่อนอันไหนมันหนักกว่าเอาไป
เอาเอา เดี๋ยวหล่นแตก
แม่คิดว่าอันไหนมันโชคดี
โอ้ยไหนโชคดีทั้งคู่แล้วลูก
เออไม่วางนี้
เออ มาปิงแกะดิ
หมามุยหมา
อ่ะแม่แกะให้นี่
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ลองดูซิจะได้ตรงไหน
เฮ้ยลินได้ตัวที่พี่ชอบอ่ะรู้เปล่าว่าลินได้สีชมพูนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอวาเอวาเอวาระวังหล่นนะลูกมันเป็นขวดแก้วเนี่ย เดี๋ยวมันร่วงนะลูก
เฮ้ย
เอ้ยเนี่ยมันเปิดได้เหมือนกันนะลูกมันเปิดไฟได้เหมือนกัน
โอ้โหมาทีเดียวได้การดเลย
เหรอ นี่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 
นี่ค่ะว้า ว เฮ้ย เฮ้ย มันเรืองแสงได้เนี่ยมันเปลี่ยนแสงได้เหมือนกัน
เอออันนี้ ไอเอเอวาลองแกะของเอวาดิ
อุ้ยน่ารักว่าได้ตัวไหนขอดูหน่อย
ไหนเอวาได้ตัวไหนลินได้ตัวไหนแม่ดูสิ
กินได้ตัวหน้ากล่องหรือเปล่า
อืม
ลินได้ตัวใกล้ๆไอลินไอลินได้ตัวหน้ากล่อง
โอ้สองอันแล้วลินได้ตัวหน้ากล่องไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ ก็เนี่ย
ตัวนี่ตัวหน้ากล่องมันต้องเป็นหอยลูก
เออ
ตัว secret นะเป็นหอยลูก ถ้าตัว secret จะเป็นหอยเอาต้องอันนี้ออกกันเลย
ผมนะ วันนี้มันมีไฟด้วย
เอออ่ะเปิดสิ อันนี้ระวังเลยนะนะถ้ามันร่วงมันจะแตกเลยนะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเอามาตั้งเอามาตั้ง
มือกันสองอันเลยอ่ะ
เราเปิดไฟทุกอันเลยไหม
มาเอวา
แม่ว่าจะเปิดไฟทุกอันก่อน
อ่ะ
ใช่แล้วอันนี้ก็เปิดไฟทุกอันก่อน
ของไอวันไม่มีกระลุงกระลิงกระลุงกระลิงแต่ทำไมการมันเป็นอันนี้อ๋ออยู่นี่
เฮ้ย
ไอรีนเอาเอามาตั้งไว้สิลูก
ที่ใส่อยู่ไหน
เอาไม่เป็นไรค่ะอ่ะเปิดเปิด
เราเปิดแล้วก็เราก็เสียบไว้เหมือนเดิม เปิดแล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิม
อ่ะเปิดไว้ก่อนไอรีนเปิดไว้ก่อนสิเนี่ยมันจะเปิด
แม่เปิดแล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิมไม่ได้อะ
ไม่ ไม่หนูต้องเปิดเอาไอ้ก้านออกก่อนเลย
เอาก้านเอาก้านมาไว้นี่ให้หมด
โอเคอ่ะ
ก้านมาไว้ให้หมด
อ่ะเอามาตั้งก่อนนี่มาตั้งก่อนน้องมาตั้งก่อน
โอ้ยยังไม่ได้จับจุกกันจิก
สวยไหมเนี่ย สวยไหมคะลอง
จุกกันจิก
ไหน ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบหมี
มา
น้อยหมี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 น้อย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 
โอ้โห มันวิบวับมากเลยเนี่ย น้องหมีเนย
น้อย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 
บัตเตอร์แบร์หมีเนย
ปลาตุ๊กปลา
น้อยวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องไอรีนพี่เอวาด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย